มาถูกทางแล้ว เสริมชุดใหญ่กับภารกิจหนีตาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยที่1ในใจ จับคู่บอลไทย EP ต่อมานะครับ กับทีมขอนแก่น ยูไนเต็ด จับคู่บอลไทยเป็นการจับคู่นักบอลที่ผมคิดว่ามีวิธีการเล่นและสไตล์ที่เข้ากับระบบแต่ละทีมเท่านั้น โดยไม่ได้มีการเจรจากันแต่อย่างใด ก่อนอื่นอย่างแรกเลย ถ้าอยากรอดตกชั้นสำหรับขอนแก่นนะครับ ต้องหาโค้ชใหม่ก่อนเลย ถึงแม้ช่วงท้ายนะครับ ฟอร์มอาจจะดีขึ้นก็ตามนะครับ แต่ยังไงเรื่องโค้ชก็เป็นสิ่งสำคัญ จริงๆแล้วการเสริมทัพก็เริ่มมาถูกทางแล้ว แต่ตำแหน่งที่ควรเสริมจริงๆเลยคือผู้รักษาประตู จริงๆประตูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉิน ในช่วงเวลาที่หนีตายจริงๆ แล้วจิรวัฒน์เกิดเจ็บขึ้นมา ประตูมือสองที่ไว้ใจได้ยังไม่มีเลย ผมเลยมองไปที่วรวุฒิศรีสุภา ดีกรีเป็นถึงจอมหนึบทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว แต่ล่าสุดอยู่ท่าเรือถูกตกไปเป็นมือสาม เสียดายดีกรีสุดๆ น่าดึงมาแข่งกับจิรวัฒน์มากๆ คนต่อมาครับสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว คาดว่าขอนแก่น ยูไนเต็ดน่าจะปรับมาเล่นหลังสามเหมือนเดิม การเสียจองฮันซอไป น่าจะส่งผลกระทบอย่างมาก การได้สุวรรณพัฒน์เข้ามาเป็นผู้นำในแนวรับก็น่าจะดีเลย เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำที่ดีมากๆ สมาธิกับเกมดี คอยกระตุ้นเพื่อนตลอดนะครับ ถ้าได้หลังชุดนี้มาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจไม่น้อย ฝั่งซ้ายวสันต์โฮมแสน ตรงกลางเป็นสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว โดยที่ฝั่งขวาเป็นศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์นะครับ โดยที่มีธินกรสามารถลงมาช่วยในจุดนี้ได้ และการกลับมาของโจชัวกอมแมนนะครับ ถ้าหายจากอาการบาดเจ็บ กราบขวาถ้าได้จากกิจเวชพิลมเข้ามาบอกเลยโคตรดี เกมลุกก็ได้เกมรับก็ดี ขยัน วิ่งทุกลูก ดุดัน แข็งแกร่ง คนนี้ของดีสุดๆ มีประสบการณ์ในการไปค้าแข่งกับทีม FC โตเกียวมาแล้วถึง 2 ฤดูกาล ปัจจุบันก็ทำผลงานได้ดีมากๆกับทางสุโขทัย FC นะครับ กสิเดชเวทยาวงศ์ อยู่ราชบุรีโอกาสลงเล่นน้อยมากๆ ตั้งแต่หายเจ็บกลับมา ถ้าจานโน้ตไม่เจ็บจริงๆ โอกาสลงเล่นของเขาแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่าเขายังมีของและรอคอยโอกาสลงเล่นอยู่ เพราะก่อนเจ็บก็ถือเป็นแข้งคนสำคัญของทีมเลย ลงเล่นตลอด และยังเป็นหนึ่งในขุนพลที่อยู่ในลิสต์ทีมชาติไทยของอากิระนิชิโนะอีกด้วย ยศศักดิ์ชวนะ กองหน้าจอมขยันของดีจากเทโรรายนี้ เป็นคนที่โชว์ผลงานได้ดีกับเทโรในช่วงเลกแรก เขาเป็นคนที่มีทักษะที่ดีมากๆคนหนึ่ง มีความเร็ว สามารถสร้างความปั่นป่วนในแนวรับได้ ถึงแม้รูปร่างอาจจะบางไปหน่อย แต่ก็ยังมีส่วนของความขยันเข้ามาช่วยทดแทนในจุดนี้ ปิดท้ายที่หน้าเป้าอย่างศรีหนาถสุทธิศักดิ์ ถ้าแฟนๆจงอางยังคิดถึงอ้ายคองคอลาโด บอกเลยได้อ้ายคิงไปไม่ต่างกัน ด้วยวิธีการเล่น ความแข็งแกร่ง และการจบสกอร์ บอกเลยไม่ต่างกัน เหมือนได้คอลลาโดในร่างคนไทยมาเลย ที่ค่าตัวถูกกว่าหลายเท่า หัวหอกตีนหนักรายนี้ มีจุดเด่นอยู่ที่ร่างกายที่พร้อมปะทะกับทุกคน การยิงไกลแถว2 ซึ่งเป็นสิ่งขึ้นชื่อของเจ้าตัวเลย และเป็นคนที่มีทักษะในการเล่นในกรอบเขตโทษที่ดีมากๆ ข้อเท้าไว และเหลี่ยมในการบังเชิงที่ดีมากๆ จะเห็นว่าสามารถเรียกจุดโทษให้ทีมได้อยู่บ่อยๆ การเข้ามาของเขาจะสามารถเพิ่มความดุดันในแดนหน้าให้ทีมได้ไม่มากก็น้อย ถ้าได้ทั้งหมด 6 คนเข้ามาจริง บอกเลยยังไงขอนแก่นก็ไม่ตกชั้นอย่างแน่นอน รับประกัน 100% มาลองจัด 11 ตัวจริงกันหน่อยไหม แบบฟูลทีม นักเตะเก่ารวมกับนักเตะใหม่ที่คาดการเลย คาดว่าขอนแก่น ยูไนเต็ดจะใช้ระบบ standard อยู่ที่หลัง 3 โดยที่ระบบที่น่าจะใช้มากกว่าน่าจะเป็นระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูจิรวัฒน์ถ้ายังสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปได้ เชื่อว่าการเข้ามาของวรวุฒิศรีสุภา น่าจะทำให้เขามีแรงกระตุ้นในการซ้อมมากขึ้น และประสบการณ์ของวรวุฒิก็น่าจะมาช่วยเป็นอะไหล่ชั้นดี ในวันที่จิรวัฒน์บาดเจ็บได้ ในส่วนของหลัง 3 ถ้าได้เข้ามาน่าจะเป็นชุดที่เหนียวแน่นไม่น้อย ในส่วนของฝั่งซ้ายขยับวสันต์โฮมแสนมาเล่น โดยที่ตัวกลางและคนเซนเตอร์คอยสั่งการนะครับ จะเป็นสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว โดยที่ฝั่งขวานะครับ ใช้คนเดิมเลยที่ความมั่นใจกำลังมา อย่างศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ เนื่องจากวัฒนธรรมของภาษา น่าจะมีการพูดคุยกันที่ง่ายขึ้น เนื่องจากไม่มีต่างชาติแล้ว และบุคลิกความเป็นผู้นำ character ของหลายๆคน น่าจะพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว และได้ความเก๋าเข้ามาเพิ่มในส่วนของวสันต์และสุวรรณพัฒน์ น่าจะทำให้กองหลังไทยล้วนชุดนี้แน่นขึ้น ขนาบข้างที่วิงแบ็กซ้ายขวา กาบซ้ายผมยังเชื่อใจจากกิจพารพล ผมเชื่อว่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเขา โดยที่มีเออร์เนสโตที่มาใหม่และสัมพันธ์เกเสียเป็นตัว standby ตรงนี้ได้ ขณะที่ฝั่งขวา การได้จากกิจเข้ามา เชื่อว่าน่าจะเพิ่มความดุดันในเกมรุกและเกมรับให้ทีมได้ดีมากขึ้น ขณะที่ยังมีฉัตรชัยและภานุพงษ์หานสุริเป็นตัวสแตนบาย ในส่วนของคู่กลาง2คน เลือกยากมากๆ เพราะมีหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ และก็มีตัวเลือกให้เยอะขึ้นกว่าเลกแรกเยอะ ทั้งปานเดชา คาราบูเอ คอนเนอร์ ชิสนุพงศ์นะครับที่กลับมา หรือจะเป็นธินกรที่ขยับขึ้นมาเล่นในจุดนี้ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีธนวัฒน์เอื้อธนไพศาล รวมถึงวรฤทธิ์มงคลที่สามารถเล่นในจุดนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้เลือก2คนที่ดีที่สุดนะครับ ผมยังมั่นใจในส่วนของคาราบูเอมากกว่า และจับคู่กับปานเดชาชุดเดิมนะครับในเลกแรก โดยที่อะไหล่ในตัวสอดแทรกนะครับ ก็มีให้เลือกหลายคนมากๆ ขณะที่3ตัวบนนะครับ ฝั่งซ้ายน่าจะใช้การจับคู่กันระหว่างกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับ ทางฝั่งซ้าย ขณะที่ฝั่งขวานะครับ ใช้ความเร็ว สปีดต้น และการยิงไกลที่เป็นทีเด็ดของภัทรพลจันทร์สุวรรณนะครับ คนนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดอาวุธลับของขอนแก่น ยูไนเต็ดได้เลย นอกจากนี้นะครับ ด้านข้างเรายังมีสตีเฟนลองจิลที่โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงเลกแรกนะครับ รวมถึงยศศักดิ์ชวนะนะครับ อีกหนึ่งตัวทีเด็ดถ้าเกิดมาจริงนะครับ ปิดท้ายที่หน้าเป้านะครับ น่าจะใช้ความขยันของทวินบุตรสมบัติมาเล่นในจุดนี้นะครับ คนเดิมเลย โดยที่ตัวสอดแทรกที่จะเปลี่ยนมาครึ่งหลังนะครับ จะมีทั้งศรีหนาถสุทธิศักดิ์ครับ และเบนเนอร์นะครับ ที่จะสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ในครึ่งหลัง หรือจะสลับกันลงเป็นตัวจริงเลยก็ได้ ในขณะที่ชุดต่อมาครับ 3-5-2 ก็มีโอกาสในการลงเล่นที่ไม่น้อยกว่ากันเลย ผู้รักษาประตูยังเหมือนเดิมนะครับ จิรวัฒน์กับวรวุฒิใครดีกว่าก็คนนั้นเลย เชื่อว่าความกระหายในการลงเล่นและอยากพิสูจน์ตัวเองนะครับ และการมาแข่งกับจิรวัฒน์นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆกับทั้งคู่เลย หลัง3นะครับ ถ้าไม่เจ็บไม่เปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นชุดเดิมเลย วสันต์โฮมแสนในตำแหน่งฝั่งซ้ายนะครับ โดยที่ตรงกลางครับใช้ความดุดันของสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว และฝั่งขวาครับใช้เชิงบอลของศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ โดยที่อาจจะขยับธินกรอสุรินทร์มาเล่นเป็นฝั่งซ้ายได้นะครับ ในกรณีจำเป็น และถ้าเกิดโจชัวกอมเมนหายจากอาการบาดเจ็บนะครับ เขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญมากๆในแผงแนวรับได้ ฝั่งซ้ายครับ เชื่อว่ายังเป็นชุดเดิมครับจักริดอรพล ขนาบข้างที่อีกฝั่งหนึ่งใช้เป็นจักริดเวชพิลมนะครับ โดยที่ตัวสอดแทรกก็มีทั้งฉัตรชัยพานุพงศ์คู่กลางครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นปานเดชาจับคู่กับธินกรก็น่าสนใจอีกคนหนึ่งเลย ขณะที่คาราบูเอนะครับก็รอเปลี่ยนตรงนี้ได้ และคนที่จะเข้ามาปั้นเกมหลังกองหน้านะครับ ก็จะเป็นคอนเนอร์ชิสนุพงษ์โชติ เชื่อว่าแฟนจงอางนะครับ ยังจำเขาได้อย่างแน่นอน เป็นคนที่มีบทบาทส่วนร่วมในการพาขอนแก่นเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ได้สำเร็จนะครับ จังหวะ killer pass สวยๆ ซ้ายปีศาจนะครับ บอกได้เลยคนนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆด้วยสไตล์การเล่นที่คล้ายๆคลึงกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับอยู่ที่ว่าการห่างหายจากสนามไปราวๆปีกว่าๆนะครับจะส่งผลกระทบต่อเขามากน้อยแค่ไหนด้วยสภาพร่างกายที่ห่างเกมไปนานนะครับจุดนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยแต่ถ้าเกิดเขาสามารถเรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้บอกได้เลยชิษณุพงศ์จะเป็นอีกหนึ่งโจ๊กเกอร์ที่ทำให้ขอนแก่นนะครับรอดตกชั้นได้อย่างแน่นอน โดยที่มีตัวเปลี่ยนนะครับอย่างวรฤทธิ์มงคลนะครับคนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับในเลกแรกเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆคนนี้เล่นได้เฉียบคมมากๆนะครับเกินวัยจริงๆเป็นอีกหนึ่งผลผลิตของจงอางที่ทีมต้องเก็บไว้ให้ได้นานที่สุด โดยที่หน้าคู่ครับถ้ามาจริงผมเชื่อว่าศรีหนาถน่าจะจับคู่กับทางทวินบุญสมบัติและก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระให้ทีมได้ดีมากๆด้วยสไตล์การเล่นคล้ายๆคอนราโดนะครับสภาพร่างกายที่พร้อมปะทะกับทุกคนนะครับ น่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระทวินบุญสมบัติในจุดนี้ได้ ด้วยร่างกายที่โรยลาลงของทวินนะครับ การมีส่วนช่วยคู่ partner นะครับ น่าจะช่วยในจุดนี้ได้ โดยที่มีเบนเนอร์ครับเป็นตัวเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังนี่เป็นทั้งหมดของการจับคู่บอลไทย EP นี้สำหรับขอนแก่น ยูไนเต็ดจับคู่บอลไทยเป็นการจับคู่นักบอลที่ผมคิดว่าเหมาะกับแต่ละทีมเท่านั้น ไม่ได้มีข่าวหรือเจรจากันแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ผมคิดว่ามีวิธีการเล่นและสไตล์ที่เข้ากับแต่ละทีมเท่านั้นและ EP หน้าเพื่อนๆอยากให้เป็นทีมไหนต่อก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณรูปภาพจากสโมสรต่างๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ